สวัสดีค่ะ ค่ะก็ได้มาต่อคลิปที่แล้วนะคะ ต่อคลิปที่แล้วกันนะคะ ในส่วนของการซื้อของให้กันนะคะ การซื้อของให้กันแฟนพินกาเป็นคนอยากได้ของสิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าต่อให้ฟังนะคะ ว่าเขาอยากได้อีหยังเขาก็ขอร้องพินนะคะ ขอร้องพินแบบเป็นเดือนนะคะ แบบว่าอยากให้เฮาใจอ่อน แบบว่าซื้อให้แบบนี้ค่ะคำว่าซื้อให้นี่ก็เดี๋ยวจะมาฟังกันนะคะว่าการซื้อให้พินได้ซื้อให้เขาบ่หรือว่าเป็นเงินเขาเองแบบหรือว่าบ่ซื้อให้ถ้าเกิดบ่ซื้อให้คำตอบของเขาก็บอกว่าหัวใจฉันน่ะก็สามารถแตกสลายได้เลยว่าซั่นว่าเขาก็เว้าคำนี้แล้วแบบพินก็เลยแบบว่า มีการตัดสินใจอีกรอบนะคะว่าซื้อให้หรือว่าบ่ซื้อให้ดีนะคะ เดี๋ยวจากนี้ไปนะคะ เดี๋ยวพินจะพาขึ้นไปเบิ่งผักก่อนนะคะ ว่าผักงามขนาดใดแล้วนะคะ อยากจะอวดผักนะคะ คนบ่เคยปลูกผัก เดี๋ยวจะพาไปดูผักกันนะคะ ว่า งามพอได้กินบ่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปขึ้นไปดูนะคะ หลังจากนั้นเรากลับมาคุยกันต่อนะคะ ว่าเป็นแบบใดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามมาดูแตงกันเลยนะคะ ในส่วนของแตงนะคะพินก็ได้ปลูกไว้2ต้นนะคะ ก็ได้ทำแบบว่า ไม้ค่ะ ไม้เสียบนะคะ ไม้เสียบให้เขาเลื่อยขึ้นนะคะ เห็นปะคะ กะต้นแรกนะคะ เห็นปะคะ ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ก็จะได้เก็บกินมื้อนี้ค่ะ เห็นปะคะ แต่ว่ากะ ลูกเล็กๆเขานะคะ กะมีค่ะ ลูกเล็กๆเขาก็มีค่ะ ในส่วนของต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็สวยค่ะ ก็ได้กินแล้วนะคะ ก็สามารถเด็ดไปกินได้นะคะ สลัดกันเลยนะคะ ผักสลัดก็สวยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ สามารถกินเมี่ยงปลาได้เลยค่ะ ถ้าเกิดโตมากนะคะ กินเมี่ยงปลานะคะ อันนี้ก็จะสลัดเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ปลูกไว้ที่ระเบียงบ้านนะคะ มีแต่สลัดทั้งนั้นเลยจ้ะ ไว้สำหรับกินผัก กินเมี่ยง หรือว่าจะกินอิหยังกับส้มตำแบบนี้ค่ะ ก็แซ่บได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะพาเดินดูนะคะ อันนี้ก็จะสลัดเหมือนกันค่ะ สลัดอันนี้เขาก็จะห่อนะคะ อันนี้ผักอันนี้เขาเรียกสลัด อิหยังพินก็บ่รู้อ่ะ จำบ่ได้ลืมเลย ถ้าเกิดเขาห่อ เขาก็จะห่อนะคะ ห่อแบบเป็นกอนะคะ บ่ได้แบบบ่มีดอกหรอกนะคะ อันนี้ก็กินกับเมี่ยงปลา หรือว่าจะกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นอันเดียวกันค่ะ เฮากะปลูกไว้หลายนะ หลายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะผักชีค่ะ ชีก็สวยนะคะคนเห็นไหมคะก็ปลูกใส่กระถางได้นะคะ พินบ่อยากปลูกไว้ข้างล่างค่ะย่านแมลงย่านนั้นมันกินนะคะถ้าเกิดกินแล้วมันก็บ่สวยไหมคะมันก็บ่ได้กินนะคะ ก็เลยลองปลูกไปอุ้ยมันขึ้นลูกแล้วนี่หว่า โอ้ยขึ้นลูกแล้วจ้ะทุกคนเห็นไหมคะใช่ลูกมันไหมเนี่ย มะระขี้นกเหรอจะตายนะคะ ก็เอาไว้แบบ ไว้ ไอ้ริมหน้าต่างนะคะ เขาก็ขึ้นมานะคะ ปีนี้เขาก็ขึ้นมาอีกนะคะบ่ตายนะคะ เห็นไหมคะก็ขึ้นดอกได้นะคะ เห็นไหมคะเขาขึ้นดอกอยู่นะคะ เราก็ใส่ฮอร์โมนเอานะคะ มะเขือเทศพินก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่ค่ะ อยู่ข้างล่างนำก็มี ข้างล่างก็มีค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเนาะจะได้ ว่าจะได้กินลูกมันบ่นะคะ ก็ได้รดน้ำฮอร์โมนไปอาทิตย์ละครั้งนะคะ ค่ะยังว่านะคะฝรั่งเขากะ ชอบแบบว่าเลี้ยงสัตว์แบบนี้ค่ะ ฝรั่งแบบชอบเลี้ยงสัตว์ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นหมู่แบบนี้นะคะเนาะแบบที่ว่าเขากะอยู่ผู้เดียว เวลาแบบว่าเขา เกษียณงานแล้วแบบนี้เขาก็จะเหงานะคะเนาะนั่นลูกเต้าบ่ได้อยู่นำพ่อกับแม่นะคะเขาก็เอาพวกหมาพวกแมวแบบนี้ค่ะมาอยู่เป็นหมู่นะคะได้คุยเป็นหมู่ได้พาไปเดินเล่นนู่นนี่นั่นแบบนี้ค่ะ แล้วที่นี่หมาเก่าของพินนะคะหมาเก่าเขาก็ได้ตายไปนะคะ ได้ตายไปเมื่อเดือนที่แล้ว2 เดือนที่แล้วค่ะ ตายไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะคะ แล้วที่นี่ เขาก็อยู่นำหมานะคะเขาอยู่นำได้11 ปีนะคะ เขาก็อยู่นำแฟนพินนะคะได้11 ปีตอนที่เขามาตอนที่พินมานะคะ เขาก็ได้3 ปีกว่าเกือบ4 ปีแล้วเป็นไหมคะแล้วที่นี่ตอนนี้เขาก็มาตาย เขาก็ได้11 ปี แฟนพินก็ไห้นะคะ ก็ไห้นำหมานะคะไห้นำหมา ตอนไปฝัง ก็ไห้ ตอนนั้นเขาก็ป่วยนะคะ เขาก็ป่วยป่วยแบบ ได้อาทิตย์หนึ่งค่ะ ป่วยได้อาทิตย์หนึ่งก็ได้พาไปหาหมอถ้าไปหาหมอสองรอบสามรอบนะคะก็เสียเงินไป500เกือบ20,000 20,000กว่าบาทบ้านเฮานะคะ ถ้าเกิดรวมแล้วนะคะรวมแต่ว่า3-4 ครั้ง สุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็มาตายค่ะ เขาก็บ่สามารถที่จะ รักษาเขาได้แบบนี้นะคะ เขาก็เป็นไอ เขาบอกว่าน้ำในปอดเยอะแบบนี้ค่ะหมานะคะ ที่ว่าไปอัลตราซาวด์เบิ่งแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าน้ำในปอดน่ะหลาย ก็เลยแบบบ่สามารถแบบว่าซอยชีวิตได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ กลับมาอยู่บ้านมื้อที่4นะคะ เขาก็ได้แบบอ้วกอ้วกเป็นเลือดนะคะอ้วกเป็นเลือดกับพอตอนเย็นมากก็เสียชีวิตลงนะคะ เสียชีวิตก็ได้พาไป หาหมอนะคะ ต้องไปแฟนพินเขาก็บ่มั่นใจเขาอยากจะซอยนะคะซอยหมาว่าเออซอยให้มันถึงที่สุดแบบนี้ค่ะ ไปแล้วก็บ่อันนี้หรอกค่ะ เขาก็ตายตั้งแต่อยู่บ้านแล้วเขาแบบว่ามั่นใจแบบนี้ค่ะ ก็เลยได้พาขับรถเข้าไปพาเข้าไปนะคะ ค่ะก็เพราะว่าความผูกพันมานะคะ เพราะว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าจะเป็นคนนะคะ ถ้าเกิดอยู่นำกันนานแบบนี้นะคะ อาจจะมีความผูกพัน มีความเสียใจ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็เข้าใจอยู่นะคะ แล้วหลังจากที่หมาตายแล้วนะคะ หลังจากที่หมาตายแล้วอะ พินก็รู้สึกว่าโล่งมากๆเลยนะคะ โล่งมากๆเลย เพราะว่าสัตว์เลี้ยงอยู่บ้านก็คือว่าน่าจะเนาะ อาจจะมีกลิ่น หรือว่าทำงานหนัก บ่ว่า อย่างเช่นก็อาจจะเป็นผ้าแบบปูนอน หรือว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวแบบนี้ค่ะ จะต้องมาเช็ดเยี่ยวเขานะคะ เฮาก็ต้องเอาไปซัก อาจจะมีงานเพิ่มเข้ามานะคะ ก็ตรงนั้นก็คิดว่าโล่งแล้วนะคะ พอคิดว่าโล่งแล้วก็มันก็บ่โล่งค่ะ พอหลังจากที่หมาตายแล้ว เขาก็บอกว่า ฉันอยากได้หมาตัวใหม่ ว่าซั่นว่า <laughs> อยากได้หมาตัวใหม่ พินก็เลยบอกว่า บ่เอาหรอก ว่าซั่นว่า ฉันบ่เอาหรอก ฉันบ่อยากได้ ตอนนี้ฉันสบายแล้ว บ่มีหมา บ่ต้องมาทำงานหนัก พินว่าจั่งซี้เนาะ พอคุยกับเขาเรื่องหมายามใดแบบนี้ค่ะ ก็ทะเลาะกันทุกครั้งเลยนะคะ ทะเลาะกันบ้านแตกก็มีนะคะ บางครั้งนะคะ เวลาแบบที่ว่าเขาแบบว่า ก็ไปดื่มมา ดื่มเพราะว่าหยัง ดื่มเพราะว่าเสียใจ แบบว่าคุยกับพินแบบว่าบ่เข้าใจนะคะ ว่าเขาอยากได้หมา แต่ว่าพินบ่อยากได้ แบบนี้ค่ะ เขาก็ไปบ้านพี่ชาย เขาก็ไปดื่ม เขาบ่มีความสุขค่ะ เขาบ่แฮปปี้นะคะ ก็รู้อยู่นะคะ เหมือนคนอกหักคนหนึ่งค่ะ เหมือนคนอกหักคนหนึ่ง ก็ได้คุยกันไปคุยกันมาก็หลายต่อหลายครั้งค่ะ ที่ว่าคุยเรื่องหมายามใดก็ทะเลาะกันยามนั้นนะคะ บัดทีนี้พินก็เลยพอผ่านไปได้ 1 เดือนแล้วนะคะ พินก็เลยได้มาเปิดใจกับเขา เขาก็มาโทรหา เขาก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าจะซื้อหมาเป็นไง เขาก็โทรหาเจ้าของที่ว่าเลี้ยงหมานะคะ ว่าอยากได้หมา บัดทีนี้พินเลิกงานมา พินก็เลยว่า เธอคุยกับไผ ว่าซั่นว่า เขาก็เลยบอกให้ฟัง ตอนนั้นพินก็บอกว่า ฉันบ่เอา ฉันบอกแล้วไงว่าฉันบ่เอา ถ้าเกิดเอาน่ะบ้านแตกแน่ เธออยู่คนเดียว แล้วถ้าเกิดเธอซื้อหมามาน่ะ เธอต้องอยู่คน เธออยู่กับหมาไปเลย พินว่าจั่งซี้เนาะ ฉันบ่อยู่นำเธอหรอก พินว่าจั่งซี้เนาะ พินขู่เขาเนาะ สุดท้ายแล้วเป็นใดคะ โอเค ก็พยายามนะคะ พยายามใจเย็นแล้วก็คุยด้วยเหตุผลกันนะคะ ว่าเธอจะอยากได้ไปหยัง เธอคิดดีๆนะ ก่อนที่จะเอาหมามาเลี้ยงก็เหมือนกับว่าเลี้ยงเด็กน้อยนะ พินเลยว่าจั่งซี้เนาะ เหมือนกับเลี้ยงเด็กน้อยนะ ถ้าเกิดว่าหมาน่ะก็แค่บ่กี่เดือนนะคะ ถ้าเกิดเอามานะคะ ก็บ่ถึงปีนะคะ เขาก็ต้องเลี้ยงแบบทะนุถนอมแบบนี้เหมือนเด็กน้อยนะคะ ก็บอกว่าเธอคิดดีหรือยัง เลยว่าจั่งซี้เนาะ เขาก็เลยว่าฉันคิดดีแล้วว่าซั่นน่ะ ถ้าเกิดว่าเอามาแล้วเนี่ย ฉันก็ต้องทำงานหนักอีก แม่นบ่ พินเลยว่าจั่งซี้เนาะ เขาก็เลยว่า เดี๋ยวฉันน่ะซอยเฮ็ด ว่าซั่นว่า เดี๋ยวฉันน่ะซอยเฮ็ดงาน ก็เลยว่าฉันบ่เชื่อเธอหรอก แต่ที่ผ่านมาเธอมีหมา เธอก็ยังบ่ซอยฉันเลย เลยว่าจั่งซี้เนาะ มีแต่ฉันเฮ็ดคนเดียว เลยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้เขาก็เลยว่าถ้าเกิดเธอซื้อถ้าเกิดไอ้เขาก็เลยว่าเขาก็เลยขอร้องพินนะคะว่าซื้อให้ฉันเถอะว่าซั่นว่าเนาะนะซื้อให้ฉันเถอะว่าซั่นว่าฉันอยากได้ว่าซั่นว่าฉันตั้งแต่ทั้งชีวิตนี่ฉันขาดไอ้ฉันบ่มีมื้อใดเลยที่ว่าฉันบ่มีหมาว่าซั่นว่าถ้าเกิดเขาตายฉันก็ซื้อใหม่เขาตายเขาก็ซื้อใหม่แบบนี้นะคะตอนตะกี้เขาก็มีทั้งหมามีทั้งแมวนะคะเนาะบัดทีนี้เขาก็เลยบอกอยากจะได้ว่าซั่นว่าบัดพินก็เลยเว้าย้อนถามไปว่าถ้าเกิดว่าฉันบ่ซื้อให้เธอล่ะพินเลยว่าจั่งซี้เนาะ ถ้าเกิดฉันบ่ซื้อให้เธอล่ะ เขาบอกว่าจั่งใดรู้บ่คะ เขาบอกว่าหัวใจฉันน่ะแตกสลายเลยว่าซั่นว่า หัวใจฉันแตกสลายเลยฉันบ่ happy ว่าซั่นว่าพินก็เลยถามเขาว่าเอ้าเธอบ่ happy จั่งใดเธออยู่กับฉันน่ะเธออยู่ไอ้กับฉันแค่สองคนเธอก็ว่า happy เหรอพินเลยว่าจั่งซี้เนาะ เขาก็เลยว่าฉันก็ happy อยู่แต่ถ้าเกิดมีหมาฉันก็แฮ่ง happy หมาน่ะคือ family ว่าซั่นว่าคือแบบครอบครัวเดียวกันว่าซั่นว่าเขาว่าจั่งซี้เนาะถ้าเกิดว่าได้เขามาแล้วอ่ะ ได้เขามาแล้วอ่ะฉันจะยอมเธอทุกอย่างเลยว่าซั่นว่าฉันจะยอมเธอทุกอย่างเลยเธออยากได้หยังว่าซั่นว่า ก็เลยว่าคำคำนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเพราะความอยากได้นะคะเนาะ ก่อนเว้าก็ อาจจะบอกว่าเออยอมทุกอย่างแต่ว่าถ้าเกิดได้มาแล้วก็บ่รู้นะคะว่าจะเฮ็ดได้บ่แบบนี้นะคะเนาะคือคนแบบว่ายืมเงินค่ะ คนที่เขาแบบว่าเดือดร้อนแบบเดือดร้อนแบบว่ามีทางไปจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ว่า กลับไปได้ขอยืมเงิน มีฮอดมื้อคืนนะคะมีฮอดมื้อคืนค่ะเวลาไปยืมนะคะจะกราบจะก้มพู้นนะเวลาไปยืมนะคะกราบก้มนะขอยืมแต่ว่าถ้าเกิดให้ไปแล้วนะคะเหมือนศัตรูเลยนะคะยืมเงินนะคะ เวลาเฮาไปทวงกะด่าเฮาทะเลาะเฮาแบบนี้ค่ะก็มีนะคะหลายหลายค่ะเคสแบบนี้หลายๆนะคะ การที่จะให้คนยืมเงินก็เหมือนเป็นการสร้างศัตรูนะคะก็ต้องบ่ว่าจะเป็นหมู่นะคะหมู่นี่ก็เจอมาแล้วหลายหลายคนนะคะปิ้นก็เลยให้เงินหมู่ยืมก็ทุกมื้อนี่ก็บ่ติดต่อระวังเอานะคะในการที่จะให้หมู่ให้พวกยืมเงินนะคะ กะพ่อ มาเข้าเรื่องต่อเลยค่ะ กับพ่อเขาก็บอกว่าหัวใจฉันน่ะแตกสลายเลยว่าซั่นว่าแล้วสุดท้ายแล้วนะคะพินก็ต้องแบบว่ายอมซื้อให้เขานะคะยอมซื้อให้เขาการที่ซื้อให้เขานี่ก็บ่ใช่ว่าเงินเฮานะคะก็เป็นเงินของเขาเองนะคะเงินในบัญชีเขานั่นแหละค่ะเงินในบัญชีเขาแต่ว่าก่อนที่เขาจะซื้ออิหยังแบบนี้ค่ะก่อนที่เขาจะซื้อของหรือว่าซื้อของแพงๆแบบนี้หรือว่าอิหยังที่แบบว่าเขาตัดสินใจบ่ได้แบบนี้เขาก็จะมาถามเฮาหรือว่ามาปรึกษาเฮานะคะว่าเฮาอนุญาตให้อนุญาตบ่แบบนี้ค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่ากระเป๋าเขานะคะอยู่กับเฮานะคะเนาะพูดถึงเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเฮ็ดหยังก็ได้นะคะเพราะว่าก็เป็นเงินของเขานะคะแต่ว่าเขาก็โอเคเขาก็มีความเกรงใจเฮานะคะเพราะว่าถ้าเกิดซื้อมาแล้วหรือว่าถ้าเกิดบ่ปรึกษาหรือว่าบ่หยังก็สุดท้ายแล้วก็เฮ็ดให้มีปัญหากันนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะก็คุยกันก่อนนะคะถ้าเกิดให้ได้ก็ให้แบบนี้นะคะเนาะทุกคนก็เหมือนกันนะคะถ้าเกิด ถ้าเกิดการที่เราจะแบบว่าคุยกันให้เข้าใจก็เป็นเรื่องดีนะคะ จะได้แบบว่าอยู่กันแบบบ่มีปัญหาทีหลังแบบนี้ มาคุยเรื่องกระเป๋าเงินกันก่อนนะคะ ว่าเป็นหยังสามีคือจั่งให้เราถือกระเป๋าเงิน คือจั่งได้ไว้ใจเรา เป็นหยังคือไว้ใจเราให้เราถือกระเป๋าเงินนะคะ กะบ่มีหยังค่ะ กะหนึ่งกะอย่าโกหกนะคะ อย่าโกหกกันนะคะ การโกหกกัน ถ้าเกิดโกหกแบบว่า ทุกคนก็มีการโกหกนะคะ แต่ว่าการโกหกนั่นน่ะก็อย่าเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อน หรือว่าอย่าแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบการโกหกที่แบบเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ค่ะ แบบเป็นเรื่องเล็กๆ นิดเดียวเป็นอะไรก็ได้อยู่นะคะ การโกหกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเกิดเขาจับได้นี่ เฮ็ดบ่อยๆนะคะ เขาก็อาจจะไม่มีความเชื่อใจเฮาแบบนี้นะคะ กับใครที่ว่าอยู่กับสามีฝรั่งนะคะ บางคนก็อาจจะเฮ็ดดีแทบตายนะคะ เขาก็บ่ให้ถือกระเป๋าเงินก็มีนะคะ แบบในเคสนี้นะคะ ก็มีนะคะ ก็บ่ต้องไปน้อยใจนะ เฮาก็หาของเฮาไปเรื่อยๆค่ะ หาของเฮา เฮามีงาน เฮาก็หางานของเฮาไป เฮ็ดงานของเฮาไป สบายใจดีนะคะ แล้วกะพินก็บ่เคยโกหก แล้วกะเขาก็เลยดูเฮานะคะ เขาก็ดูเฮานั่นแหละว่าเฮาเป็นคนจั่งใดในการใช้จ่ายเงิน ในการจ่ายของ ซื้อของแบบจำเป็นบ่ แบบนี้นะคะ เขาก็ได้เชื่อใจเฮา เขาก็ได้เอามาให้เฮาถือนะ ทั้งๆที่เฮาแบบว่าบ่ได้ขอเขานะ เขาเอามาให้เฮา เขาเอามาให้พินถือเองนะคะ ก็เพราะว่าหยังก็บ่รู้นะคะ อาจจะเชื่อใจเฮา เชื่อใจเฮาล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยแบบว่าเฮ็ดผิด หรือว่าความซื่อสัตย์แบบเนี้ย ความซื่อสัตย์ก็จำเป็นนะคะ ซื่อสัตย์แล้วก็อย่าโกหกนะคะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่องของหมาต่อเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พินจะมาพาไปซื้อหมานะคะ ว่าจะได้หมายี่ห้อใด ได้หมาพันธุ์ใดแบบนี้ค่ะ ได้หมาพันธุ์ใด หรือว่าราคาของหมานะคะ เท่าใดนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะได้มาเจอกันใหม่นะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ